ปลาหมอเนี่ยปลาหมอคางดำเนี่ยนะฮะมันปากมันอ่ะ
อุ้ยทำท่าเหมือนด้วยอะค่ะ
<laughs> ปากมันนะ
ค่ะ
แล้วอุ้มอ่ะโอ้โห ลูกปลา
มันอมปลาไว้ลูกมัน
คุณผู้ชมบางคนบอกนั้นเราทำกับข้าวคุณผู้ชมฮะถ้าตัดหัวแล้วตัดหัวทิ้งลงน้ำเรียบร้อยฮะมันจะแพร่พันธุ์ได้เร็วมากไปร้อยๆเลย
เพราะว่ามันยังอมลูกอยู่ในปากมันอยู่
มันยังอมลูกอยู่ในปากอยู่เนื้อก็น้อยลูกก็เยอะไส้ก็มากแถมยังกินทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรนะเป็น
โอ้ย
alien species อย่างเงี้ย
ก็ทำลายห่วงโซ่อาหารทั้งหมดนั่นแหละแต่ทีเนี้ยโอ้โหเราจะปราบมันยังไงให้หมด
ถูกต้อง อย่างท่านนี้ฮะขออนุญาตพูดถึงเลยคุณบุญยืนสิริธามะท่านเป็นอดีตสวสมุทรสงครามแต่ปัจจุบันท่านเป็นประธานสภาองค์กรผู้บริโภคท่านบอกเลยบอกว่าโอ้โหตอนนี้ปลาหมอคางดำเนี่ยมันมีผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ชาวประมงไทยจริงๆไม่ใช่เพิ่งมาเป็นข่าวตอนนี้พี่เป๊ก
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
เป็น10 ปีแล้วแต่ไม่มีใครฟังเสียงสะท้อนเลยคือพอเป็นข่าวพอเริ่มเอาละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้ชมฮะ พี่บุญยืนบอกว่า คือระบบกฎหมายไทยอ่ะ
ค่ะ
มันจับไม่ถึงตัวใหญ่มันก็จับได้แบบ แมงวี
ตัวเล็กตัวน้อย
ตัวเล็กตัวน้อยแมงวีแมงวันมันจัดการพญาอินทรีไม่ได้แล้วก็บอกว่าเอาอย่างนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมฮะมันมีข่าวที่ตรงแถวราชเทวีประตูระบายน้ำคลองมักกะสันนะฮะ
อ่า อ่า ค่ะ อือฮึ
เดี๋ยววันนั้นที่ชาวบ้านไปจับกันเยอะๆพี่บุญยืนบอกถ้าปลาหมอคางดำมันไม่มาถึงกรุงเทพอะถามจริงจะมีใครคิดจะจัดการมันไหม
เราก็ไม่ตื่นตัวว่าอย่างนั้นซึ่งจริงมันมีมานานแล้ว
ถูกต้องนะฮะถึงขนาดพี่บุญยืนบอกขอบใจที่มาถึงกรุงเทพจะได้รู้สักทีว่าปัญหานี้ควรแก้ไขนะฮะรวมไปถึงพี่บุญยืนก็ฟาดอีกใครฟาดถึงใครรู้ไหมกระทรวงเกษตรเลยฮะเหล่าบรรดาท่านรัฐมนตรีท่านอธิบดีท่านปลัดท่านอะไรต่างๆเหล่านี้บอกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทำไมเนี่ยถึงปล่อยให้ปัญหานี้มันทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วบอกว่าทำไมคุณไม่ลงปากกาลงเซ็นที่จะจัดการปัญหานี้ไม่ใช่ว่าพอคุณเกษียณไปแล้วทุกอย่างมันจบเพราะฉะนั้นที่ผ่านๆมาท่านปลัดท่านรัฐมนตรีท่านอธิบดีอะไรทั้งหลายที่เกี่ยวข้องน่ะ
ค่ะ
ท่านควรจะต้องรับผิดชอบด้วยนะฮะและหลายคนนี่พี่บุญยืนก็ฟาดเลยว่าแม้เติบโตมัวแต่ห่วงจะได้เป็นรัฐมนตรีเป็นปลัดเป็นอธิบดีต่างๆเนี่ยนะฮะพี่บุญยืนก็เลยถามเลยบอกว่าปัญหามันล่วงเลยมาขนาดเนี้ยจะมีกระทรวงเกษตรจะมีกรมประมงไว้ทำไม
อืม
มาทำลายสิ่งแวดล้อมมาทำลายพันธุ์ปลาจนตอนนี้พี่น้องเกษตรกรชาวประมงนี่เลิกทำแล้วอาชีพนี้ไม่ทำแล้วครับพี่เป๊กครับผม
ค่ะ โอ้แล้วประเด็นก็คือปลาหมอคางดำเนี่ยคุณผู้ชมสามารถอยู่ได้ในทุกน้ำเลยน้ำเน่าอยู่ได้น้ำเค็มอยู่ได้น้ำก่อยอยู่ได้โอ้แต่ถ้าแรงน้ำใจอยู่ไม่ได้
มันแรงน้ำใจยะตอนนี้มันแรงน้ำใจจริงนะเพราะว่ามันกินหมดเลยกินทุกอย่าง
<laughs> ใช่ กินหมด ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง